คุณถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ก็คือสิวอักเสบสิวตันหายเกลี้ยงแบบ 200% มองใช้อะไรบ้างเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ ห่างหายไปนานเลยคุณกับสกินแคร์ routine นะ ก็คือให้ดูว่าผิวหน้าในเวอร์ชั่นที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องสิวแล้วก็แพ้ใช่ไหมนี่คือดีขึ้นแล้วเนี่ยแต่ก็จะมีรอยแดงอยู่บ้างนะคะ รอยดำสิวอยู่บ้าง แต่ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เจ็บ โอเค ขณะนี้เวลาประมาณสัก6 โมงเย็นแล้วนะ หลายๆคนยังอยู่ทำงานนะคะ ยังไม่ได้เลิกงานเลย
คลุมหงคลุมหัวอะไรไปตามภาษานะ
เล่าถึงช่วงก่อนหน้านั้นก่อนที่หมองมีปัญหาผิวแบบสิวบุกทั้งสิวอุดตันทั้งสิวอักเสบเลยคุณก็เลยต้องมาปรับสกินแคร์ครั้งใหญ่คือปรับทั้งสกินแคร์และยารักษาสิวเลยนะตอนนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเทียบกับรูปก่อนหน้านั้นก็คือดีขึ้นมากๆเลยอยากจะมาแชร์ไอเทมรักษาสิวตอนนี้ที่หมองคิดว่าโอเคแบบผิวดีขึ้น 200% น้องๆมัธยมก็สามารถซื้อตามได้นะจ๊ะคือตอนนี้ที่เป็น routine กลางคืนหมองใช้ทั้งหมด6ตัวซึ่งก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้เลิกงานแต่เนื่องจากว่าหน้าไม่ได้ไปทำอะไรแล้วนะคะไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็จะ clean หน้าไปก่อนเพื่อลดปัญหาเรื่องการอุดตันตัวแรกเลยตัวที่ clean ตอนนี้เลยก็จะใช้เป็นตัว Bioderma นะคะอันนี้เพิ่งเปิดขวดใหม่สดๆร้อนๆ Bioderma เนี่ยเป็นอะไรที่หมองก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะคะเขาจะมีพวกสารชำระล้างที่หมองว่าค่อนข้างอ่อนโยนกับผิวอะอย่าง PG6 Caprylic เนี้ยค่ะวิธีที่ clean แล้วก็พยายามอย่ารุนแรงกับผิวมากนะอันนี้ clean ได้เสริมมาด้วยสารพวกต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วก็สารพวกให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะออกเยอะพอสมควร clean หน้าเสร็จแล้วแต่ว่ายังไปล้างหน้าไม่ได้เพราะว่ายังทำงานไม่เสร็จเดี๋ยวหมองพาขึ้นไปตรวจงานที่ชั้น3ต่อ เย่งานเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวหม่องไปอาบน้ำล้างหน้าแล้วนะวันนี้กะว่าไม่ไปนอนคอนโดจะนอนออฟฟิศนี่แหละเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาต้องทำงานอยู่ดีก่อนที่จะไปล้างหน้าหม่องก็จะมาใช้ยาละลายสิวอุดตันแล้วก็เป็นยาฆ่าเชื้อด้วยนะก็คือตัวยา benzoyl peroxide หม่องใช้แบบ 5% นะพยายามไม่โชว์ขวดมากนะคะเดี๋ยวอย.เล่นฉันคือก็สามารถทาบางๆที่หน้าได้เลยใครที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนหม่องแนะนำว่าให้ใช้ที่ความแรงเริ่มต้น 2.5% ก่อนนะจะได้ไม่ระคายเคืองอันนี้ทาไว้ 5-15 นาทีแล้วก็ไปล้างออกนะคะอย่าทาทิ้งไว้เพราะว่าโอกาสระคายเคืองเนี่ยมีสูงนะคะก็เวลาที่จะใช้ตัว benzoyl peroxide หมองแนะนำให้เปลี่ยนเป็นเสื้อคลุมหรือผ้าเช็ดตัวที่เป็นสีขาวเพราะว่าถ้าใช้พวกเสื้อผ้าสีสีผ้าเช็ดตัวสีสีต่างๆเขาจะกัดแล้วเป็นด่างขาวแบบลายเลยอะ
โอเค เดี๋ยวเราจะรอ 5 นาทีนะ
ครบเวลาแล้วนะคะหมองก็จะมาล้างหน้าแต่เดี๋ยววันนี้หมองจะล้างหน้าด้วยตัว neutrogena นะคะที่เป็นสูตรฟอนต์เขียวมิ้นท์อันนี้นะก็คือ Neutrogena Deep Clean Soothing Foaming Cleanser นะเขาเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวอุดตันสิวอักเสบแบบปานกลางถึงมากแบบหมองเลยเพราะว่าเขาออกแบบมาให้ใช้สำหรับคนที่ใช้ยาสิวได้ส่วนผสมหลักก็จะเป็น Cica Complex นะเป็นสารสกัดจากใบบัวบกที่มาช่วยปลอบประโลมลดการระคายเคืองของผิวจากการที่เราใช้ยาสิวแหละเพราะเมื่อกี้หมองทายาสิวไปใช่ไหมใบบัวบกเนี่ยมีสารสำคัญหลายตัวคุณที่มาช่วยลดการอักเสบของสิวแล้วก็มีงานวิจัย confirm ว่าเขาช่วยทำให้แผลโดยเฉพาะแผลสิวเนี่ยหายเร็วขึ้น ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวด้วยนะ มี Melaleuca หรือว่า tea tree oil นะคะ ที่เป็นตัวที่มายับยั้งเชื้อที่ทำให้เกิดสิว 2 ตัวสำคัญก็คือ P. acne กับตัว S. aureus คือบอกว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะ เป็น double action เลยนะ ก็คือมี tea tree oil แล้วก็มีบัวบกนะคะ มาผสมกัน ออกแบบมาได้ครอบคลุมสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ รวมถึงสิวอุดตันจริงๆอ่ะสูตรนี้ก็เหมาะ ไม่ใช่แค่ double action จากการที่มีบัวบกกับตัว tea tree oil นะคะ แต่ว่าเขามี ginger เขามี erythritol ที่มาเสริมฤทธิ์ลดการอักเสบ ทางด้านสารที่ใช้ทำความสะอาดก็ work อยู่ใส่มา 2 ตัว ซึ่งเป็นตัวที่มีความอ่อนโยนกับผิว คือเป็น amino acid based cleanser ค่ะ โครงสร้างจะคล้ายกับโปรตีนที่อยู่บนผิวเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้ก็มั่นใจได้ว่าเขาไม่ได้ไปทำร้าย skin barrier พร้อมกับสามารถที่จะปรับสมดุลความมันบนผิวได้ด้วย บ้านหมองจะมีไว้ 2 สูตรนะคะ อันเนี้ยสำหรับคนที่มีปัญหาสิวอุดตันล้วนๆเลย ก่อนหน้านี้หมองก็ใช้สีส้มสูตรนี้นะคะ อันนี้หมองว่าก็เลิศเนี่ยโบเบแล้วนะมัวแต่เมาเดี๋ยวมาล้างหน้ากัน ฟองก็คือนุ่มเนียนละเอียดนะคะ เหมือนกับสูตรสีส้มเลย เวลาล้างหน้าน่ะคุณพยายามล้างให้ได้ 40 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะ เพื่อให้ตัว active สำคัญเนี่ยเขาสามารถที่จะ action บนหน้าได้จริงนะ แล้วก็เน้นจุดที่เราต้องการ clean เป็นพิเศษนะ อย่างหมองอ่ะหมองชอบจะมีสิวอุดตัน สิวอักเสบบริเวณ T-zone ใช่ไหมหมองจะเน้นเลยอ่ะจมูกอ่ะหน้าผากตรงนี้หน้าแก้มนะคะคางเป็นต้นอ่ะคุณถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ก็คือสิวอักเสบสิวตันหายเกลี้ยงแบบ 200% หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้ว routine ที่ใช้ในการบำรุงของหมองก็จะไม่ได้มีอะไรมากเลยคุณก่อนอื่นต้องแต้มสิวบริเวณที่มีสิวอักเสบอยู่นะคะ ก็จะใช้เป็นตัวสมูธอีตัวนี้เลย อันนี้ถึงเขาจะยุบไปแล้วนะคะ แต่หมองก็รู้สึกว่ามันยังมีการอักเสบอยู่หมองก็แต้มต่อเลยสมูธอีสูตรเนี้ย active หลักใส่มาด้วยกัน 4 ตัว ก็จะเน้นไปที่ตัวที่ช่วยในการลดสิวอักเสบ รวมถึงพวกการบวมแดงต่างๆ ก็ช่วยได้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่มีปัญหาเป็นสิวผิวอักเสบก็คือมอยเจอไรเซอร์เราใช้เป็นตัว Cicaplast B5 นะคะ อันนี้ของ La Roche-Posay นะตัวล่าสุดนะทาลงไปทั่วหน้าได้เลยนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นสีขาวๆอย่างนี้เลยคุณค่อนข้างหนักนะคะ แต่ว่าค่อยๆเกลี่ยหลังจากล้างหน้าเสร็จก็คือพยายามมาลงเลยเห็นไหมเขาก็จะมีความแบบเป็นสีขาวหน่อยๆนะคะ แต่ว่าค่อยๆเกลี่ยไปก็ได้ จุดเด่นเลยก็คือเขาจะมีตัว 5% แพนตินอลที่มาช่วยปลอบประโลมผิวให้ความชุ่มชื้นกับผิว อีกหนึ่งตัวที่หมองอยากจะแนะนำนะคะสำหรับใช้เป็นหนึ่งใน routine ของคนที่เป็นสิวก็คือยารักษาสิวที่เป็นตัว adapalene อารมณ์ประมาณนี้ไปปรึกษาเภสัชกรที่ร้านขายยาได้นะคะ แต่เวลาใช้อย่าใช้ในเวลาเดียวกันกับที่เราใช้ตัว benzoyl peroxide โดยปกติจะต้องแยก routine ก็คือ benzoyl peroxide อาจจะทาเป็นก่อนล้างหน้าตอนเช้านะคะ ส่วนตัว adapalene เนี่ยให้ทาตอนเย็นทาเสร็จก็คือปิดไฟเข้านอนได้เลย พยายามเลี่ยงอย่าให้โดนแสงเยอะนะคะ ไม่งั้นมีโอกาสที่จะไวต่อแสงแล้วก็ระคายเคืองได้เช่นกัน แต่ก่อนหมองยังใช้ตัวนี้อยู่คุณแต่ว่าหลังๆอ่ะผิวเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะหมองก็ค่อยๆถอนยาออกทีละตัวนะ ก็เหลือแค่ตัว benzoyl peroxide ตัวเดียว ใครที่มีปัญหาสิวแบบหมองนะคะ ลองพยายามปรับ routine ตามหมองดู แต่ส่วนที่เป็นยาให้ไปปรึกษาเภสัชกรนะ ได้ผลยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันนะคะ เวลาเหมือนยังไม่ได้ดึกมากนะคะ เพราะฉะนั้นดาว TikTok อย่างเราคงยังนอนไม่ได้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้ว good night ค่ะ